ดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาเล่านิทานเรื่องความรักในแง่มุมของแต่ละคนนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากเว็บของเด็กดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือความรักในมุมของเจ้าชาย กระครั้งหนึ่งนะครับมีเจ้าชายรูปงามอยู่คนหนึ่งนะครับเขาก็ถึงวัยนะครับที่จะต้องแต่งงานนะครับดังนั้นเขาก็เลยเดินทางไปยังอาณาจักรต่างๆนะครับเพื่อกับพบกับเจ้าหญิงซึ่งเมื่อเขาไปหลายอาณาจักรนะครับเขาก็แบบว่าเจ้าหญิงคนนี้ยังไม่ใช่สเปคนะครับก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงอาณาจักรแห่งหนึ่งนะครับเขาเจอกับเจ้าหญิงที่งดงามนะครับแล้วก็ตรงสเปคของเขาอย่างมากเลยซึ่งแน่นอนครับ ผู้หญิงที่สวยก็ย่อมมี ผู้ชายหมายปองเยอะนะครับแน่นอนครับพระราชาของเมืองนั้นก็เลยว่าอ่ะใครต้องการเป็นลูกเขยของเรานะครับต้องผ่านบททดสอบ ซึ่งเจ้าชายคนนี้นะครับก็สามารถผ่านบททดสอบของพระราชาได้นะครับและก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงนะครับแต่ กระนั้นเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีพ่อมดนะครับเข้ามาลักพาตัวเจ้าหญิงไปนะครับเมื่อเจ้าชายนะครับ ก็เดินทางนะครับไป ติดตามเอาเจ้าหญิงคืนมานะครับและได้ต่อสู้กับพ่อมดและก็ได้สังหารพ่อมดลงจากนั้นนะครับเขาก็ได้พาเจ้าหญิง กลับมายังอาณาจักรและ เจ้าชายก็ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงและเขาก็คิดว่านี่แหละคือเจ้าหญิงที่ฉันรักและฉันคือผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก อันนี้คือความรักในมุมของเจ้าชายนะครับเดี๋ยวเรามาดูความรักในมุมของเจ้าหญิง ความรักในมุมของเจ้าหญิงนะครับ มีเจ้าหญิงที่สวยงามอยู่คนหนึ่งนะครับ เขานะครับเนื่องจากเป็นคนที่งดงามดังนั้นก็เลยมีเจ้าชายมากมายหลายอาณาจักรนะครับมาพบ เพื่อที่จะขอนะครับเป็นเจ้าสาวซึ่งเขาก็ไม่เคยถูกใจใครเลยนะครับจนมาวันหนึ่งนะครับเขาได้ไปเที่ยวในป่านะครับแล้วก็ได้เจอกับพ่อมดคนหนึ่งและก็เกิดความตกหลุมรักกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากพ่อมดนะครับไม่ใช่คนที่มีฐานะนอนศักดิ์นะครับเป็นเชื้อเจ้านะครับดังนั้นเนี่ยความรักก็เลยถูกกีดกัน จนมาถึงวันหนึ่งนะครับพระราชาได้บอกเจ้าหญิงว่า มีเจ้าชายคนหนึ่งได้ผ่านบททดสอบของพ่อแล้วเขาจะต้องกลายมาเป็นสามีของลูก โอเคครับเมื่อเจ้าหญิงได้ยินอย่างนั้นนะครับก็เลยหนีออกจากวังนะครับแล้วก็ไปหาพ่อมดนะครับที่ตนหลงรักแล้วก็บอกว่า ช่วยพาฉันหนีไปกับเธอหน่อย พ่อมดได้ยินอย่างนั้นนะครับก็เลยพาเจ้าหญิงหนีไป จากนั้นนะครับเมื่อเจ้าชาย ตามมาพบนะครับก็ได้เกิดการต่อสู้และสังหาร พ่อมดซึ่งเป็นชายของคนที่เธอรักเสียชีวิตไป และเธอก็จำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับเจ้าชาย เมื่อวันแต่งงานมาถึงเธอคิดว่าเธอช่างเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายที่สุดในโลกเพราะว่าผู้ชายที่เธอรัก ถูกฆ่าตายไปเสียแล้ว อันนี้คือมุมมองความรักของเจ้าหญิงนะครับคราวนี้เรามาดูมุมมองความรักของพ่อมด กาลครั้งหนึ่งนะครับมีพ่อมดนะครับซึ่งมีความเก่งกาจทางด้านอาคมสูงมากนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนสันโดษปลีกวิเวกนะครับและมีจิตใจงดงามดังนั้นเขาก็เลยไปอยู่ในป่านะครับอยู่กับธรรมชาติอยู่กับนกอยู่กับกระรอกอยู่กับสัตว์ต่างๆนะครับ อยู่มาวันหนึ่งนะครับเขาได้เจอเจ้าหญิงที่สวยงามนะครับและเขาก็ตกหลุมรักกับเธอนะครับ แต่เนื่องจากการที่เขาเป็นพ่อมดผู้ต่ำต้อยนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีเงินทองหรือทรัพย์สินนะครับทำให้เขานะครับได้แต่แอบหลงรักเจ้าหญิงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ซึ่งต่อมาวันหนึ่ง ก็มี คนมาเคาะประตูนะครับที่หน้าบ้านของเขาแล้วเขาก็เปิดไปแล้วพบเป็นเจ้าหญิงโดยเจ้าหญิงบอกว่า ได้โปรด พาฉันหนีไปเพราะพ่อของฉันเนี่ยจะบังคับให้ฉันแต่งงานกับเจ้าชายที่ฉันไม่ได้รัก เมื่อพ่อมดได้ยินอย่างนั้นนะครับพ่อมดก็เลยพาเจ้าหญิงหนีไปนะครับ เมื่อเจ้าชายมาพบนะครับ เขาก็เลยต่อสู้กับเจ้าชายนะครับแต่ว่า เขาต่อสู้ด้วย อย่างไม่เต็มพละกำลังนะครับ และเมื่อเห็นโอกาสที่เจ้าชายจะสามารถสังหารเขาได้เขาก็ปล่อยนะครับให้มือนะครับรับกับ ดาบแทงเข้าไปที่หัวใจเขาแล้วก็ตายไปแต่ก่อนที่เขาจะสิ้นลมนะครับเขาก็ คิดอยู่ในใจนะครับว่า ขอให้เจ้าหญิง จงมีความรักที่มีความสุขกับเจ้าชาย ผู้ซึ่งรักเธอ และก็มีความสามารถในการดูแลเธอได้อย่างเป็นอย่างดีทั้งชีวิต โอเคครับนิทานเรื่องนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเห็นไหมครับว่าความรักของแต่ละคนนะครับก็มีมุมมองต่างกันเนาะสำหรับเจ้าชายนะครับเขาคิดว่าเฮ้ยฉันนี่แหละคือฮีโร่เลยสำหรับเจ้าหญิงนะครับเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่โชคร้ายนะครับและสำหรับ ของพ่อมดนะครับเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนเสียสละนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ความรักขึ้นมานะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรามองนะครับตามเทพนิยายนะครับเราก็จะมองว่าโอ้เจ้าชายกับเจ้าหญิงเนี่ยได้แต่งงานกันแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราดูนะครับในมิตินะครับในเบื้องหลังนะครับมันก็จะมีมุมมองที่มากมายหลากหลายนะครับบางทีความรักมันก็มีมากกว่ามิติเดียวนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจบเรื่องนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดชอบก็ฝากแชร์เรื่องนี้ให้ด้วยนะครับรวมถึงสามารถ Subscribe ติดตามเพียนได้นะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยมาเล่าสู่กันฟังอย่างเป็นประจำนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับ